นนวิทย์นี่อยู่ในชุดสีประจำจังหวัดเลยนะครับชมพูม่วงครับ หนองหญ้าไซวิทยาในชุดส้มขาวครับ วิ่งเด็ดเลียดมา ในทักทายครับลูกนี้ กลัวจะไม่เรียกชื่อ วางเลยโรยเข้ามาโอ้โหเข้าไม่ถึงครับ อีกรอบหนึ่งขึ้นแย่งกันแล้วผู้สินให้เล่นต่อครับบอลได้เปรียบครับนนวิทย์พุทธคุณ พุทธคุณคืนมา ขึ้นเทคแย่งกันครับ สปีดเกมไม่เป็นรองกันเลยครับคู่นี้ ตวัดมาอีกทีหนึ่งบอลตกพื้นแล้ว เป็นใจแบบนี้ได้ตวัดจะโดนไม่ดีโอ้โหโอกาสทองครับหนองยาไซแล้วตามซ้ำก็กลายว่าบอลออกหลังไปเลยครับ แต่ไม่เจ็บนะครับเล่นต่อครับนนวิทย์ สกิดต่อแล้วไม่มีธงด้วยครับรอบนี้ ทะลุขึ้นมาด้านในมีดึงจังหวะแล้วไหลมาให้จับแล้วเจ้าพญายิงไม่ได้แล้วโอ้ทิ้งตัวตรงนี้ผู้สิน โอ้จะเป่าฟาวไปก่อนนะครับ โอ้แต่อืม โอ้แต่เป่าเป็นจุดโทษครับ นี่ครับคือ นี่ครับจังหวะ ตวัดตอนนี้อ๋อไม่เข้าครับแล้วผู้ตัดสินก็เลยชี้เป็นจุดโทษต่อครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วครับ อนวัฒน์ ขยับแล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ครับนนทบุรีวิไลขึ้นนำครับ ได้ประตูจากหมายเลขเจ็ดนะครับอนวัฒน์ พวงรอยพวงพลอยครับ โอ้ยิงเข้าไปไม่พลาดครับอนวัฒน์ ก็ ยิงจุดโทษก็เด็ดขาดนะครับทางอนวัฒน์ครับ ดูครับซอยเท้ามาแล้วเลือกยิงไปขวามือตัวเองครับ สกอร์แรกของนนวิทย์ในปีนี้ครับ ขึ้นนำได้สำเร็จครับนนทบุรีวิไลในช่วงครึ่งแรกครับ แล้วทะลุมาใหม่ไม่ได้ครับโอ้โหเอาครับความมั่นใจครับของทางอนวัฒน์ครับ เปิดมาครับ เสาแรกเคลียร์ได้ครับแถวสองได้เล็งลูกนี้โอ้โหต้องปัดครับ แล้วอีกจังหวะหนึ่งตามมาเกี่ยวเล่น ไม่ได้เคลียร์ทิ้งก่อนครับ ในกรอบพลิกได้ครับอนวัตไหลมาให้แล้วโอ้โหตวัดลูกนี้กลายว่าโดนไม่ดีครับ โอ้โดนไม่ดีเนี่ยครับ จับของอนวัตแล้วไหลมาเอาชัวร์แล้วนะครับ โอ้โหตวัด ลูกนี้ก็ ยิงน่าเสียดายครับทางธนพล โอ้จังหวะแทงเมื่อสักครู่ได้ทะลุแผงเกมรับมาเลยนะครับแต่ว่าแรงไปหน่อยครับตามไปเล่นไม่ได้ครับตรงกลางยังได้ครับ ไปต่อแล้วได้ปั่นลูกนี้โอ้โหต้องออกแรงเซฟครับ ออกบอลดีมากครับ playmaker ของนนทวิทย์ครับทางเจ้าพระยา ลุยต่อแล้วโดนแย่ได้ฟาวครับ เป็น จะวางไปลุ้นครับ ชีวาวิทย์ ชีวาวิทย์ตักหยดหยอดเข้ามาแล้วโอ้กลายเป็นออกมาพลาดครับผู้รักษาประตูครับ โอ้ลูกที่สองครับของนนทบุรีวิไลครับได้มาจากทางด้านหมายเลขยี่สิบสามครับชีวาวิทย์จาติวงศ์ครับ ออกมาอ่านจังหวะบอลพลาดนะครับ โอ้แล้วกลายเป็นว่าเข้าทางเลยครับแบบนี้ครับ นี่ครับออกมาแล้ว ชกไม่โดนบอลนะครับ ชีวาวิทย์ก็ได้เป็นเครดิตคนทำประตูไปเลยครับลูกนี้ครับ คือน้ำหนักมันพุ่งเข้ากรอบอยู่แล้วครับจังหวะ เปิดเข้าไปของชีวาวิทย์ครับ โอ้โหเอาครับ สองศูนย์ครับนนทบุรีวิไลครับ ให้มาครับพุทธคุณ พุทธคุณเส้นหลังแล้วตบกลับมาจับหนึ่งจังหวะแล้วโอ้โหอนวัฒน์ครับยิงติดบล็อก ผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกเลยครับไม่ทดเพิ่มเลยครับครึ่งเราแรกครับ เป็นทางด้านนนทบุรีวิไลนะครับขึ้นนำหนองยะไซวิทยาอยู่สองประตูต่อศูนย์นะครับในช่วงครึ่งเราแรกครับ เปิดขึ้นมาทีเดียวแล้วลูกยากครับลูกนี้เคลียร์ทิ้งทีเดียวเลยครับ แล้วข้างหน้าในแดนตัวเองไม่ล้ำหน้าเลยครับหลุดเดี่ยวครับ หลุดมาแล้วเงยหน้าบอลแบบนี้ยกแล้วก็โอ้โหไม่ได้ครับ โอ้อนวัฒน์ เหลืองเล่นสั้นมา ในกรอบแล้วยกมาด้านในได้ตวัดยิงก็เป็น สามศูนย์ ครับนนทบุรีวิทยาลัยโอ้โห พุทธคุณครับสังหารเข้าไปครับลูกนี้ โอ้ได้จากลูกเตะมุมเลยครับ ดูครับเล่นมาแล้วโอ้โหเปลี่ยนทางของพุทธคุณนะครับ ดูครับ ไหลต่อแล้วนี่ครับตวัดยิงโอ้โหตามน้ำเลยครับ โอ้โหแล้ว ดูหน้าดีใจพุทธคุณครับเป็น สามศูนย์ ครับถือว่า จมูกไวมากครับทางพุทธคุณครับ เราตักมาบ่ายลูกนี้ได้โยกแล้วเข้าไปครับไล่มาครับ สามต่อหนึ่งครับ หนองยาไซไม่ยอมเหมือนกันครับ เอาแล้วครับจะไม่จบแค่นี้แล้วเลยครับเกมนี้ครับตูตักมาอยู่ในลายครับไม่ล้ำหน้านะครับ โอ้ก่อนจะเลือกยกสังหารเข้าไปครับ ดูครับไหลมาตรงนี้ครับแล้วดูจังหวะการจ่ายโอ้โหในลายชัดเจนครับไม่ล้ำครับ แล้วตักมายกอีกทีนึงก็เรียบร้อยเลยครับ ไล่มาครับสามต่อหนึ่งครับสกิดต่อมาพลิกหนีครับนนวิทย์ เลาะมาข้างหน้าอนวัฒน์ให้ตามช่องมาเลยครับบอลถึงอนวัฒน์ อนวัฒน์สับแล้วจะเปลี่ยนเข้ามาในกรอบแล้วได้เด่งๆลูกนี้ครับเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งครับ นนทบุรีวิทยาลัยครับได้ประตูจากทางด้าน ธนพลคงยืนครับ โอ้ไม่ต้องให้เป็นแฟนรอนานนะครับลูกที่สี่ครับ เอ๊ครับคือเป็นจังหวะที่จ่ายมาให้อนวัฒน์นะครับแล้วดูความสามารถของอนวัฒน์นะครับ วิ่งมาแล้วเลือกคัตแบ็กกลับมาตรงนี้ก็โอ้โหอยู่ใน ระยะที่ก็ แปรหน้าเท้ายิงเข้ากรอบแล้วเน้นแรงหน่อยนึงก็น่าจะได้ประตูครับของทางธนภูมิครับ ขออภัยครับเป็นธนพลนะครับ ไหลมาแล้วโอ้โหธนพลเปิดหน้าเท้าแปรยัดเลยครับ สกอร์นี้ครับสกอร์ที่สี่ครับของทางนนทบุรีวิทยาลัยครับ สี่หนึ่งครับนนวิทย์ แล้วยิงเข้าไปเป็นลูกที่ห้าครับโอ้โหนนวิทย์ สองประตูติดติดกันเลยครับ โอ้แล้วได้จากคนเดิมครับ ธนพลคงยืนครับ โอ้โหเนี่ยครับ พอได้แล้วได้รัวๆเลยครับ สองลูกครับ คือนี่ครับปาดเข้ามาแล้วกลายเป็นว่าเคลียร์กันไม่ขาดนะครับในกรอบครับ ฉกได้ครับ ธนพลแล้วยิงลูกนี้โอ้โหกลายเป็นเสียบเสาเข้าไปครับ ห้าต่อหนึ่งครับ ลองปั่นเองเลยครับโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้ถือว่าใกล้เคียงครับลูกนี้ครับหนองหญ้าไซวิทยาครับ ให้สั้นๆตรงนี้ ตามมาของเล่น ปั๊มต่อมา มองหาแล้วจับลูกนี้โอ้โหไม่มีช่องได้ยิงแล้วหลุดมาถึงข้ามคานครับโอ้โหหนองหญ้าไซ ปั๊มกันผู้ประกัน เข้าทางแล้วโอ้แหวกสองสวยครับแล้วหักข้อให้ทะลุช่องมาอายครับหลุดเดียวหลุดเดียวแบบนี้โอ้โหยิงไม่ดีครับ เมื่อสักครู่ครับ จังหวะโอ้โหไม่ล้ำหน้าวิ่งจากข้างหลังเห็นเหลือๆเห็นเห็นเลยครับ โอ้แล้วหยุดมา ยิงตรงนี้ของทางวัชราครับ เปิดย้อนขึ้นหลังมาครับหนองยะไซแล้วเบิ้ลอีกทีหนึ่งมันลุ้นในจุดนัดพบตรงนี้ยังเก็บได้ครับ วนหนี ไปทางแคบๆแล้วผิวหลบมาเคลียร์ไม่โดนแล้วหาเหลี่ยมจะยิงอยู่ตรงนี้ยัดเข้าไปไม่ได้เลยเคทีกนนวิทย์ และผู้ตัดสินเป่าจบเลยครับ เกมคู่นี้ครับ เป็นทางนนทบุรีวิทยาลัยนะครับเอาชนะไปได้ครับสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งครับ ก็เป็นการคว้าสามคะแนนแรกในทัวร์นาเมนต์นี้ของทางนนวิทย์เลยนะครับ